ตอนนี้ก็กำลังเช็คระบบ surround อยู่
Left, front, center, right side, right back around.
เช็คลำโพงซ้ายขวานะครับ ระบบ 5.1 ของปริญญานะครับ
Left, front, center, right side, right back around.
เสียงทำไมเสียงมันดัง
Left,
พี่ทำไมเสียงมันรอบอย่างนี้ <laughs> กำลังเช็คระบบรอบทิศทางอยู่นะครับ
Left, front, center, right side, right back around. Left, front, center, right side, right back around. Back around. Left, front, center, right side, right back around.
มีตัวเดียวบ่ที่ไม่ดัง นอกนั้นดังหมดแล้ว
Left, front, center, right side, right back around. Left back around.
นี่เป็นเสียง 5.1 นะครับ รอบทิศทาง จะอยู่ตรงกลางแล้วเสียงจะดีนะครับ
พวกนั้นเจอเมซี่
อะไรนะ พวกนั้นไหน
โจรจับสัตว์เคยเจอพวกมันอยู่ ไอ้พวกหัวหน้าโคตรแสบมันคงจำผมได้แล้วตามมาถึงนี่
อยู่ระยะนี้เสียงดีครับ
เมซี่อยู่ไหนแล้ว
ไปเอารถมา
ตรงกลาง
เรื่องนะ
เพราะว่าตู้อยู่รอบนะครับรอบ ฝีมือพี่เขาเอง <laughs> ฝีมือพี่เขา
เฮ้ยอย่า เขาจับลูกมันไปด้วย
ผมไม่ดูภาพไม่ได้นะครับ ให้ฟังแค่เสียงเอานะครับ
ฉันให้สัญ
ถ้าดูภาพเมื่อไหร่เป็นเรื่องเมื่อนั้นครับ มันจะติดลิขสิทธิ์ บางท่านไม่เข้าใจนะว่าทำไมไม่ถ่ายหนังให้ดู ผมถ่ายไม่ได้ครับ ถ้าถ่ายแล้ว
ฉันรู้ว่าใคร
ฉายไปก็ลง YouTube ลง Facebook ไม่ได้ ถ้าถ่ายแบบไม่เห็นเสียงนี้ก็ได้ครับ หรือว่าถ้าถ่ายหนังก็อย่าได้ยินเสียงนั่นแหละ ผมจะลงได้ครับ
สำนักข่าวกรองกลางแผนกสายพันธุ์อันตราย
เช้าวันที่ 31 บัตเตอร์กำหนดการกับกฐินสามัคคีวัดบ้านจานเป็นเรือบาทสำหรับวันนี้ก็เวลา 19 นาฬิกาบาท พระสงฆ์ สวดสมโภชองค์กฐิน หลังจากนั้นก็เราก็ ชมมรสพต่อไป ซึ่งในวันพรุ่งนี้เป็นวัน